วันนี้จะมา modify นะครับ ตัวปรับความเร็วพัดลม สิบสอง โวลต์ ซึ่งตัวที่แถมมาเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของตัวความต้านทานนะ ห้า โอห์ม แล้วก็ปรับได้แค่ High กับ Low สอง สเต็ป ซึ่งตัวนี้เวลาใช้งานนะมันจะร้อนนะ ตัว R มันจะร้อน ก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นบอร์ดควบคุมความเร็วพัดลม DC ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็มีขนาดเล็กเหมือนกัน การต่อใช้งานไม่ยากครับ มีเขียนไว้ชัดเจนที่ปริ้นนะครับ ไฟเข้าบวกลบแล้วก็ฝั่งที่ต่อมอเตอร์ ส่วนกล่องเล็กๆที่ผมซื้อมานะครับ เอามาใส่ได้พอดีเลย ก็เวลาปรับก็จะปรับได้ละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็ ความร้อนก็จะหายไป